มือหยุมเนาะพี่น้องมาหยุมมาหยิมน้ำกันพี่น้อง แซ่บๆนัวๆน้ำกันเอาคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มา แซ่บ ตุย สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ผู้ทุกคนนะคะพบกับยายแว้ พาแซ่บพานัวคือเก่าพี่น้องค่ะ มื้อนี้มากินตำซั่วน้ำกันพี่น้องมื้อนี้เอาตำซั่วมาอ่างพี่อ่างน้องเนาะพี่น้องผักกับผักแก้มก็เต็มผ้าถาดอยู่พี่น้องผักสลัดเต็มผ้าถาดอยู่นะคะ นี่อันนี้น้ำได้พี่น้องมื้อนี้ แคบหมูนะคะแคบหมูแคบหมูมื้อนี้เอาแคบหมู เอาแคบหมูมาสู้พี่สู้น้องกินพี่น้องกรอบแซ่บแซ่บ แซ่บน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องคะ แคบหมูนะคะ มาค่ะพี่น้องคำแรกแห่งหมานหิวแล้วล่ะเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เผ็ดเผ็ดจัดจ้านพี่น้อง คำแรกแห่งหมานก็คือเก่าคือเดิมพี่น้อง คำใหญ่ๆตาสวดสวดเนาะค่ะเอามือหยุมเนาะพี่น้องมาหยุมมาหยิมน้ำกันพี่น้อง แซ่บๆนัวๆน้ำกันเอาคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มา ผักสลัด ผักซิบผักซิบ แซ่บ ตุย กวางตุ้งก็มี มื้อนี้แซ่บคักพี่น้อง แซ่บแห้ง หรือเป็นเพราะว่าหิวเนี่ย กวางตุ้งเป็นดอก บ่แม่นผักกาดขาวเด้อพี่น้องผักกวางตุ้ง <laughs> จำชื่อได้แล้ว แบบ ตุยเอาน้ำนัวมันพี่น้อง กินแนวมากินน้ำแดงกับแซ่บ กินขนมจีนงามงามเลยนี่ บัก
เผ็ดนะ
อืมเผ็ด นั่งเลย แม่ เนาะ
เผ็ดหรือเปล่า
ชิมดู ไม่ใช่หรอก ลูกสาวบ่ค่อยกินเผ็ดพี่น้อง
ไม่จะพูดกับกล้องทำไม
ฮะ
ไม่จะพูดกับกล้องทำไม
<laughs>
ไม่จะพูดกับกล้องทำไม
อร่อยไหม อืม
เผ็ดนะ
อืม
แล้วหมูแข็งมาก
อืม ยมคำใหญ่ๆแซ่บพี่น้องเอ้ย ลองกินคำหน่อยมาแซ่บจ้ะ ว่าสิตำกุ้งสด บ่ตำหรอกตำจั่งซี้ล่ะ จั่งบ่มันจั่งบ่คิดเนาะ อืม พอบ่
เผ็ดอยู่นะ
เห็นไหม
เผ็ดอยู่นะ
อืม
เพิ่งคนคอไปกินแค่หมูแล้วแสบคอเลย เป็นเผ็ดค่ะ
ลูกสาวบ่ไหว
วันที่ 5เราไปทำคลิปกันดีกว่า ตะลุยกินแล้วลาดปลาดุกกัน
อืม อืม ของเผ็ดของแซ่บ ครับหมูตรงนี้35 บาทเด้
แพง
อืม
แต่อร่อยอยู่
อืม
ชิ้นใหญ่
แต่ก่อนมันจะแข็งไง
ทำไมในกล้องไม่น่าทองเลยวะ
ฮะ ต้องไปตัดไปนั่นไปเติมเสียงเรา
แล้วก็มาตอบเอาบางส่วนใช่ไหม ไม่ต้องเอาเยอะเอาหมดก็ได้ มันเยอะเกินไปยังไม่เอาหมด
แต่จริงก็มี แบบนี้ครับ
ไปตัดแคบหมูโชว์เลยกุบกับกุบกับ
เราไปซื้อเจ้าแล้วมากิน
อืม ยำเหลาทะเลอ่ะก็อร่อย
เออเรา ทะเล จะอัดกลางคืนมันเสียงแรงไม่ค่อยดี แซ่บพี่น้องแซ่บ เบิดเกลี้ยงแล้ว เป็นแห้ง
ยายแว่กับ จิบ ปักเขือคู่ใจ ทุก
<laughs>
ทุกคลิป
มะเขือจ้ะ ที่บักเขือป่ะ
อืม
ที่บักพริกอ่ะ
มะเขือม่วง
โอ้ยแซ่บพี่น้องเกลี้ยง เส้นเกลี้ยงเหลือแต่เครื่องมาที่นี่ ผักกะหลายพอพี่น้องเหลือหลายอยู่เอามาโซ่ซื่อๆนะพี่น้องให้มันเพื่อความสวยงามนะพี่น้องเนาะกระเบิดตอนหนองนิดนึงพี่น้องคะ ตำ สองติ้วสามติ้วกินจนปากโค้งเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ยายแว้ พาแซ่บพานัวเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะกดติดตามพร้อมนะคะสวัสดีค่ะ